เปิดภาพฟ้าบาร์บี้มิสแกรนด์เชียงใหม่ หลายคนบอกว่าหน้าเธอคล้ายกับแตงโม พร้อมจำลองเหตุการณ์เป็นแตงโม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมอัปเดตข่าวจากกรณีที่ปรากฏการเผยแพร่ข้อมูลทางสื่อสังคมออนไลน์และสื่อสาธารณะ ในวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ดี เอส ไอ นะคะ รับอาสาสมัครคนรูปร่างคล้ายแตงโมแซน เพื่อจำลองเหตุการณ์ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคมนี้ ล่าสุดในวันที่ เจ็ด มกราคม ฟ้าบาร์บี้มิสแกรนด์เชียงใหม่ สองพันยี่สิบห้า เธอยินดีจำลองเหตุการณ์เป็นแตงโมตกเรือ หลายคนบอกว่าเธอมีใบหน้านะคะที่คล้ายกันกับแตงโมค่ะ โดยทางด้านของคุณฟ้าค่ะได้ออกมาเผยว่าเธอไปออกอีเวนต์ คนเจอตัวจริงของเธอก็ทักว่าเธอหน้าคล้าย แต่ส่วนตัวมองว่าเป็นเพราะเมคอัพและมุมกล้อง ไม่หวั่นเรื่องของแม่น้ำเจ้าพระยา เที่ยวเพราะว่าว่ายน้ำเป็น เรียนว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็ก ตอนแรกเป็นกังวลเพราะแฟนคลับเป็นห่วง ทางด้านบอสณวัฒน์จะไปด้วยและมีระบบ safety อย่างปลอดภัย ส่วนตัวอยากให้การทำแบบนี้เป็นประโยชน์ต่อคดีไม่มากก็น้อย และส่วนตัวเป็นแฟนคลับของแตงโมด้วย ถ้าวันที่ สิบ ได้รับคัดเลือกจะคุยกับทางเจ้าหน้าที่ให้ save ความปลอดภัยเรามากที่สุด อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำประโยชน์ และขอให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณที่ให้ความสนใจ